สวัสดีเพื่อนๆชาวเซเว่นไนท์นะฮะอยู่การอัปเดต patch ประจำวันที่ 23 มีนาคมนะครับ ก็เข้ามาเรียบร้อยนะครับ confirm 1000%แล้วนะฮะ Street Fighter มาร่วมกับเซเว่นไนท์นะฮะแต่มาแค่ 5 ตัวนะครับ ไปดูกันครับผม ก็เรียบร้อยนะ อัปเดตครั้งที่ 74 แล้วนะ โอ้โห ก็เรียกว่าอยู่กันมา 74 week ก็เหรอสำหรับการอัปเดตนะครับ ก็อัปเดตอัศวิน collaboration โลชั่นต่างๆ Street Fighter 5 นะครับ ก็เดี๋ยวจะพาไปดูกันว่ามีอะไรบ้างนะครับ ก็ขายเนี่ยเรามาดูระยะเวลาการขายกันก่อน นะครับ ขายถึงวันที่ 6 เมษายนก็กี่อาทิตย์อ่ะ2 อาทิตย์ใช่ไหม แล้วก็ราคาเนี่ยก็200 ruby ต่อตัวนะครับ โดยมีริวชุนลีอาคุมะ เนคอรี่ และคารินนะ คารินนี่จะเป็นคนละคารินกับอีคารินทุบนะฮะอีตัวป่วนนะไม่เกี่ยวนะครับ แล้วก็ราคาขายเนี่ยสามารถจะขายทิ้งได้นะครับ 5 ดาว 100,000นะครับ 6 ดาว 150,000นะครับ ใช้พีหน้าไม่ได้นะครับ ดังนั้นถ้าคุณจะทำ40 คุณต้องกด 6 รอบนะครับ กด 6 รอบก็ 1,200 ruby ต่อ 1 ตัวนั่นเองนะครับ ไปดูกันครับ นี่เลยซื้อได้ตรงนี้นะครับ กด 200 ก็ซื้อได้เลยนะครับ อ้าวทำไมตรงนี้เขียน 5 เมษายนตรงนี้เขียน 6 เมษายนนี่ยังไงวะเนี่ยนะฮะหรือดูผิดไม่รู้นะ ก็ชอบตัวไหนซื้อตัวนั้นนะครับ มีทั้งหมด 5 ตัวไปดู skill กันก่อนนะครับ คงอยากจะรู้ skill กันแล้ว นะครับ น่าจะอยู่ในอื่นๆนี้หรือเปล่าของการร่วมมือ นี่เลยนะครับ ก็ก่อนเซตนี้มันจะมีเบสบูนะครับ มีคิวติเกียมาแล้วก็ Street Fighter นะครับ สำหรับชุนหลีเนี่ยก็คือลืมบอกว่าในจดหมายเนี่ย วันนี้มันจะส่งให้1คนละ1ใบนะครับ โดยจะสุ่มได้5 ถึง 6 ดาวนะครับ หรือ 5 ดาวล้วนๆเนี่ยจำไม่ได้แล้วกดไปนานแล้ว นะครับ ก็จะสุ่ม1ใน 5 ตัวนะครับใครอยากได้ตัวไหนเดี๋ยวมาดูกันนะครับ ก็สวินเนี่ยก็จะมีระดับ 5 กับ 6 ดาวเท่านั้นนะ4ดาวไม่มีนะครับ ผสมไม่ได้นะครับ ต้องไปกดในร้านนั้นเท่านั้นนะครับ ตัวแรกหมัดไร้พ่ายริวนะครับ ไม่มี awake นะครับเซตนี้ไม่มี awake นะครับ ก็ passive ต่อเนื่องเนี่ยก็กันกายภาพ4 turn นะครับ แล้วก็ทั้งทีมเนี่ย ต้าน cooldown 4 turn นะครับ แล้วก็กันเผา4 turn นะครับ กันเผากัน cooldown เนี่ยแน่นอนนะมีโอกาสจะได้ลงในหอใต้ดินบอกเลยว่าเซตนี้เป็นเซตของบอสพวกหอใต้ดินนะครับ แล้วก็บอสเวิร์ต่างๆนะครับ จะไปหวังลง PVP น่าจะลำบากนิดนึงนะครับ กันเผา4 turn กัน cooldown 4 turn นะครับ เรียกว่าเป็นตัวอีกตัวเลือกหนึ่งแทนอูซงนะ อูซงนี่กัน stun กับกัน cooldown เนี่ยอันนี้อาจจะไปลงชั้นที่มีเพิ่ม cooldown แล้วก็มีพวกเจฟอะไรพวกนี้ได้นะครับ skill เนี่ย skill ล่างเนี่ยก็สร้างความเสียหายกายภาพ 200% 3 เป้านะครับ แล้วก็ลดค่าความเสียหาย ลดพลังโจมตีและค่าความเสียหายของเป้าหมาย 40% นะครับ ก็เป็น debuff นั่นเองนะครับ skill บนเนี่ยก็ 100% 5 เป้านะครับ ยิ่งเป้าหมายมีน้อยก็บวกเป็น ทีละ 20% นะฮะ แล้วก็ขจัด buff ก็คือคล้ายๆ กรณีของ passive คายนะครับ จะไม่ใช่การเร่ง turn นะครับ จะเป็นการขจัด buff นะฮะ ให้แยกให้ออกนะครับ ก็อย่างกรณีนี้เนี่ย ถ้าเกิดมี 5 เป้า ก็จะตัวละ 100% ถ้าเกิดเหลือ 4 เป้าก็ 120% 4 ตัว ถ้าเหลือ 3 เป้าก็ 140% 3 ตัวนะครับ สูงสุดก็น่าจะเป็น 1 เป้าเนี่ย น่าจะ 180% นะครับ ไปดู skill กันของพี่ริวนะครับ ใครได้ตัวไหนคอมเมนต์บอกกันไว้บ้างนะครับ การโจมตีแบบ critical นะ อุ้ยอะ อุ้ยอะไอ้หยา ไปดู skill กัน ไอ้ท่านี้มันเรียกอะไรนะ ชื่อในเกมตอนเล่น Street อะผมนึกไม่ออก อันนี้ฮาโดเคน เชด โคตรเท่ นะครับ รู้สึกตื่นเต้นนิดๆนะนี่ผมได้ชุนหลีมาจากไอ้ใบฟรีที่มันแจก
恨みっこなしよ。
ดู skill น้องชุนหลีกันหน่อยนะฮะ ชุนหลีรู้สึก ปัดมาคาร่าเพิ่มหรือเปล่า นะครับ ก็ ทำให้ตัวเองเนี่ยกันกายภาพ4 turn นะ สังเกตจะเป็นเซตกันกายภาพนะครับ เพราะว่าพวกบอสเนี่ยกับพวกใต้ดินหลาย ๆ ตัวเนี่ยจะเป็นกายภาพนะครับ ก็เลยเซตเป็นกายภาพกันมานะ แล้วก็ต้านทานอัมพาต4 turn เชดน่าจะเป็นตัวต้านทานอัมพาต ตัวที่2นะครับ ถัดจากทางด้านอสุรานะครับ เป็นตัวเลือกนะฮะ แล้วก็กันพิษ4 turn นะครับ อันนี้ไว้ตีไฮด้าโดยตรงเลยแหละนะครับ ก็อาจจะใช้คือเอาความสามารถของไปเกียวมารวมกับอาชูล่านะครับ แต่ว่ามันกัน4 turn นะ ก็เดี๋ยวลองพิจารณาดูแล้วกันว่าใช้ตัวไหนจะดีกว่านะ คิวล่างเนี่ยก็ 200% 1 เป้านะครับ แน่นอนนะดีไซน์มันตีบอสนะครับ แล้วก็โจมตีจุดอ่อนนะครับ คือการันตีจุดอ่อนใช่ไหมไทยแปลผิดอีกป่ะเนี่ย แล้วก็ทำให้อัศวีในทีมโจมตีเป้าหมาย2 turn ก็เหมือนล็อกหัวเหมือนอาชูล่าเลยครับ เหมือนล็อกหัวเลยนะครับ แล้วก็ skill บนเนี่ยสร้างความเสียหายกายภาพ 500% 1 เป้านะครับ ทางอาชูล่าเนี่ยมันก็จะมี skill heal กับ skill ล็อกนะครับ ปกติเนี่ยถ้าเล่นโปโปก็จะไม่ต้อง heal ใช่ป่ะ อันนี้ก็จะมีประโยชน์ขึ้นมาเพราะว่ามันจะมี skill เพิ่มอีกหนึ่ง skill นะฮะ แล้วเป็นการโจมตีเป็น critical ด้วย เช็คแค่น่าจะเป็นตัวเลือกที่อาจจะดีกว่าอาชูล่านะ ต้องลองใช้นะฮะ เออว่ะโหน่าสนใจฮะชุนหลีครับ ผมบอกเลย เป็นตัวที่น่าสนใจตัวหนึ่งเลยนะครับ อัตราคีครับป้าบ ล่างครับ อันนี้ดูสกิดท่าต่อยธรรมดาท่าล่าง เชดท่านี้โคตรคุ้น ท่าไม่ตายในตำนานของชุนหลีเตะหน้าสั่นนะฮะ อยู่บนครับ
決める。はあ、逃がさない。
โอ้โห นี่มันท่า finish ใช่ไหม ขออีกที
決める。はあ、逃がさない。
ด้วยพลังแห่งแสงสีฟ้า นะครับ ก็ตัวที่2ชุนหลีนะครับ ตัวที่3อาคุม่านะฮะ ผมรู้จักในชื่อของโกคิใช่ไหม Street ไม่ค่อยเล่นนะ เล่น Street Pattern นะฮะ น่ารักมุ้งมิงนะฮะ ก็ต้านทานความเสียหาย3 turn นะครับ อันนี้กันทั้งกายภาพและเวทเลยนะ แล้วก็ลด damage ที่เกิดจากศัตรู 40% นะฮะ แล้วก็ลดเคาน์เตอร์ศัตรูอีก 40% นะครับ อู้ ถ้าจะลง arena ได้ อาจจะเป็นตัวนี้นะ แต่ก็ไม่ดีเท่าไหร่เพราะ speed มันต่ำนะครับ แต่ว่ามันดีตรงที่ว่ามันลดเคาน์เตอร์ศัตรูแล้วก็ลด damage ศัตรูได้นะครับ มันเป็นตัวกันไกลๆนี่เองครับ แล้วก็300เป้า300% 3เป้าอุ้ยแรงอยู่ แล้วก็ไม่สน def แล้วก็เป็นการโจมตีแบบคีนะฮะ แรงอยู่นะฮะ skill บนนะครับทำให้ศัตรูที่มีพลังป้องกันสูงสุดเหลือ1อ้าว เฮียทำรีมาทำไมเนี่ย นี่มึงรีแบบไม่ต้อง awake ใช่ไหม นะครับ แล้วก็เร่ง turn 2 turn ด้วย นี่มึงรีแบบไม่ awake แต่มึงไม่มีโคน เป็นตัวเลือกสำหรับคนที่ยังไม่ awake รีนะแล้วไม่คิดจะ awake นะครับ เอามาลงหอลงอะไรได้เลยนะแล้วอาคูมานะ นะฮะ ตัวนี้เก่งมากนะ ตัวนี้เก่งมากในเกม Steam ท่าแม่งโคตรรุนแรง อิฟูกิยังยืนยิ้มได้สบายสบายสบาย โอ้โห ซ้ายขวาซ้ายขวา โอ้โห โอ้โห นี่ชอบตอนโพสเสื้อเนี่ยแหละ นะฮะ นึกถึงมาริโอบาโลเตลลี่ มาริโอบาโลเตลลี่นี่ โพสท่านี้แต่ว่าถอดเสื้อ นะครับ ใครไม่รู้มาริโอบาโลเตลลี่คือใครก็ไม่รู้ต่อไป นะครับ
すべてお見通しですわ。
ตัวต่อมาคารินนะครับอุลตร้าแมนคารินไม่ใช่อุลตร้าพินเซสนะครับ เป็นคารินอีกตัวนะฮะ ทำให้ตัวเองเนี่ยกันเวท4 turn นี่ไงเริ่มมีกันเวทมาแล้วนะฮะแล้วก็การ stun จะ6 turn นะครับและการเผา6 turn นี่คือ เขาเรียกว่าเอาไปตีอะไรวะเนี่ย ตีมังกรเหรอ ตีมังกรธรรมดาเนี่ยแหละนะครับ ตีได้เลยนะครับ แล้วก็พวกหอใต้ดินอะไรเงี้ย มีตัวเลือกเพิ่มแล้วนะฮะ แล้วก็กันเวทแล้วก็ท่าล่างเนี่ยเป็นเวท300%นะฮะทะลุ def นะครับ คิวบน300%โจมตีแบบ critical นะฮะเอาไว้ตีมังกรแน่นอนอยู่แล้ว นะครับ ก็เป็นตัวเสริมตีมังกรนะฮะ ใครทำก็น่าจะตีดีขึ้นนะ แต่ไม่ทำก็ไม่เป็นไรเนาะ โอเคท่าคีครับ ถ้าปกตินี่แบบโคตรเกลีย
無人客
skill ไม่คล้ายๆชุนหลีเหมือนกันนะ
無人客
ท่าอะไรเงี้ยชุนหลีเป็นน้ำอันนี้จะเป็นไฟนะ
神月流奥義波動六式
แต่นี่มีหมงมีหมัด
覇者の方、これで終わりですわ。
จริงอยากได้เคนมากกว่าถ้าจะเอาเข้าเป็นตัวนี้เนาะ ตัวนี้รู้สึกไม่ผูกพันนะฮะ เสียดายบัลล็อกไม่มา เห็นตัวนี้นึกถึงบังก้า รู้จักแต่บังก้า skill passive นะครับ ก็กันเวท4 turn นะครับ นี่เป็นโซนกันเวทนะ แล้วก็ กันเลื่อนไหล4 turn นะฮะกันหิน4 turn นี่มันเอาไว้ตีมังกรขาวใช่ไหม หรือยังไง กันหิน4 turn นะครับ ตีมังกรขาวก็ได้นะ แล้วก็กายภาพ1ตัวนะครับ ไม่สน def แล้วก็โจมตี critical แล้วก็ถ้าบนเนี่ย100% 5เป้าทะลุ buff นะครับ ตีมังกรขาวได้ตี บอสวัวได้นะครับ มีทะลุ buff 1 ท่านะครับ กันเลือดออกได้นะครับ ก็ ความจำเป็นเดี๋ยวต้องไปลองโมทีมดูว่ามัน โอเคไหมอ่ะ แต่ทรงผมนี่เซ็ตนานไหม ถามจริง ถ้าดูควรๆนะ เหมือนบังก้าอัปเกรดเนี่ยไม่รู้ จบไป5ตัวนะครับใครคิดว่าตัวไหนใช้งานได้ลองคอมเมนต์ไว้นะผมคิดไว้คร่าวๆแล้วแหละแต่ว่า ยังไม่ขอออกความคิดเห็นนะครับเพราะว่ายังไม่ได้ลองใช้งานจริงนะฮะเดี๋ยวหน้าแตกนะครับก็กิจกรรมก็ตามนั้นเลยนะครับ ลืมไปซื้อกันนะครับกิจกรรม collaboration เกลียดมากคำนี้ที่จะอ่านมากนะครับ สวัสดีครับเพื่อนวิรอนานเลยใช่ไหมอ่ะ มอบใบเรียกสวิน5ดาวนะครับอันนี้ที่แจ้งไปแล้วนะครับก็ภายใน2อาทิตย์นะครับ1ใบนะครับรับได้1ครั้งเก็บได้3วันนะครับภารกิจของริวนะครับเดี๋ยวพาไปดูนะก็1อาทิตย์เท่านั้นนะฮะ หมดหรือยังเอ่ย ผมพาไปดูนะ dungeon พิเศษ 4 fighter นะครับ มี3 dungeon นะครับ drop อะไรบ้างเนี่ย อ่านก่อน ระดับความยากง่ายนะครับถ้าระดับง่ายเนี่ยใช้กุญแจ3นะครับ เข้าอีกครั้ง10 ruby นะ monster ที่ปรากฏตัวนะครับก็อุปกรณ์เนี่ยก็จะมีผ้าคาดอสรพิษอะไรพวกนี้ก็คือเป็นอุปกรณ์ของ collaboration นะครับ ประมาณนี้ นี่เดี๋ยวผมจะพาไปดูอุปกรณ์นะฮะแล้วก็กิจกรรม พัฒนาอัศวิน collaboration นะครับ ทำไมต้อง ration วะติดวะนะครับ ก็เมื่อเราทำถึง Street Fighter ได้ถึง6ดาวแล้วไปเลือกธาตุ4ดาวนะครับ แต่ละอัศวินได้รับ1ครั้งดังนั้นถ้าเราทำ5ตัวเราจะได้5ใบนะครับสำใบเลือกธาตุนะครับก็ period 1อาทิตย์เท่านั้นนะฮะแล้ว costume Street Fighter ด้วยนะครับ ก็เป็น stat ธรรมดานะ นี่เลยเซตนี้นะฮะเดี๋ยวพาไปดูทีเดียวเลย นะครับ เลื่อนก่อน ครับ น่าจะหมดแล้วมั้ยกิจกรรมของ Collaboration โอเค ไปไล่เรียงกันตอนแรกคือภารกิจของริวนะครับก็ตามนี้เลยผู้ arena ตรงนี้ได้อาวุธได้เครื่องป้องกัน ได้อัศวินธาตุอะไรพวกนี้นะครับ เดี๋ยวพาไปดูอุปกรณ์ Collaboration กันนะครับ พวกคุณเหนื่อยนะฮะ มันนับเป็นอุปกรณ์พิเศษไหม ธรรมดานะฮะน่าจะเป็นของธรรมดา เดี๋ยวนะมันก็ต้องอยู่ในนี้ปะ อันนี้อุปกรณ์บอสนะฮะ ไม่อยู่ในนี้ปะ อยู่ในทั่วไปปะ นี่ไง Street Fighter นะครับ มาดู stat ตอน awake แล้วเลยดีกว่านะครับอุปกรณ์เนี่ยก็ awake ก็เป็นความเร็ว 26 นี่มันก็จะตกแค่ประมาณ อุปกรณ์จักรพรรดิธรรมดาเองนะดังนั้นเนี่ยไม่ต้องตื่นเต้นนะครับ ธรรมดามากเหมือนอุปกรณ์เซเว่นไนท์เลยนี่หว่า เท่าอุปกรณ์เซเว่นไนท์เลยนะครับ ดูค่าตั้งต้นก่อน ค่าตั้งต้นก็เท่าเซเว่นไนท์เลยนะครับ คือเหมือนอุปกรณ์เซเว่นไนท์นะครับก็ใครขาดอุปกรณ์ก็ สามารถจะไปลองลง dungeon อะไรพวกนี้ได้นะครับ นี่เลยนะฮะ เนี่ยก็ลุ้นสุ่มอุปกรณ์อะไรกันว่าไปนะครับ เนี่ยไปลุ้นกันนะฮะอุปกรณ์ต่างๆนะครับ แต่ถามว่าถ้าใครที่ของครบอยู่แล้วก็ลงแค่ครั้งฟรีไปนะครับค่ารีม10เองไงอยากลุ้นอุปกรณ์บ่อยๆก็ไปลุ้นได้นะแล้วก็ต่อไปเป็น costume นะฮะสำหรับ Street Fighter นะ ก็มีแบบซื้อแยกซื้อเดี่ยวนะครับนี้ซื้อแยกซื้อเดี่ยวมันต่างไงวะซื้อรวมซื้อเดี่ยวนะครับซื้อรวมเนี่ยก็ลด 30% ฮะ เหลือ840กับ42นะใครสะสมนะ เฮ้ยทำไมไอ้นี่มันมี2ชุดอ่ะ ไอ้บ้านนี่มี2ชุด ที่โกง ชาวล็อกมากเลย โกคิของจริง นี่คือชุดจัดเต็มของโกคินะฮะ เดี๋ยวอันนี้ดูแหวกแนว
すべてお見通しですわ。
เป็นสาวสวย อันนี้ดูสวยเซินเจิ้นนะฮะ
恨みっこなしよ。
ดูเป็นนักร้องในคาเฟ่ ส่วนริวเนี่ยดูแบบ ไปฝึกวิชามาหนักหน่วงมากกางเกงคงเกงขาด นะครับหนวดคาวเฟิร์มนะฮะไม่โกนหนวดเนี่ยเข้าเซเว่นก็มีขายแล้ว นะครับถ้าซื้อเดี่ยวเนี่ยก็ไปดูกันซื้อเดี่ยวนี่ก็200กับ10 ruby นะครับ ประมาณนี้เลยนะครับที่เข้ามานะครับชุดก็เท่านี้เลย นะครับไปต่อกันเลยนะฮะ ค่อนข้างจะเยอะอยู่นะฮะ ก็จำหน่ายแพ็ควิวัฒนาการธาตุนะครับก็ใครสนใจก็เติมได้นะครับคุณไม่ต้องบวกหน้าแต่คุณวิวัฒน์ได้เลย7วันนะครับ buff จะอยู่7วันนะก็ เติมกับผมก็150นะครับเติมเองก็แล้วแต่นะครับติดต่อทางแฟนเพจได้เลยนะครับ ปฏิทินเมรับเติม400นะครับก็ได้ของมากมายเลยนะครับใครที่แบบ เนี่ยของขาดนะฮะ ก็ได้ใบเลือกอันจะมีเซเว่นไนท์เนี่ยกี่ใบเนี่ย3ใบเลยนะได้มีเซเว่นไนท์เลือก3ใบอุปกรณ์จุด4เซเว่นไนท์2อันนะครับกุญแจรวม400ทอง600,000นะครับและ RK5 นะเลือกธาตุนะฮะ ก็ใบเลือกอัศวิน6ดาวนะครับกีน่าแล้วก็แร่แสงจันทร์อีก2นะครับก็คุ้มนะฮะคุ้มรองจากกล่องเมเลยนะฮะถ้าถามผมนะก็400ทางเพจเหมือนกันนะครับ หมดหรือยังเอ่ยยังใช่ไหมอลิสเป็นอะไรครับอลิสเป็นธาตุครับรอบนี้โอ้ก็ไม่น่าจะดีนะฮะ rate ก็เหมือนเดิมนะครับเป็น rate คายแล้วก็ คิริเอลนะครับแต่สัตว์เลี้ยงเป็นรีเชลนะไปดูกันนะฮะปิดท้ายที่สัตว์เลี้ยงของรีเชล เรียกว่าน่าสนใจทีเดียว หลังจากที่ก่อนเนี่ยเดลรอนเนี่ยโดนกระแสคิริเอลกบนะครับ ใครได้เดลรอนแล้วบ้างเอ่ยนะฮะผมว่าน้อยมากในเซิร์ฟ คิเอลเนี่ยเพิ่ม crit damage ให้ทีม 12% แล้วก็ เพิ่มความเสียหายจากการโจมตีจั่ว 12% นะฮะสายตีบอสโดยแท้นะครับ ก็เหมือนรีเชลนั่นแหละลาเชลนะฮะ ก็ใครสนใจก็ไปจัดได้นะครับใน shop เหมือนเดิมปิดท้ายที่ guild war banlist ครับผมไปดู guild war banlist กันนะครับดูตรงนี้ได้หรือยังเอ่ยเดี๋ยวนี้ นะฮะ ก็แบนทีมถึกนั่นแหละนะครับ แล้วก็แบนก้าด้วยนะครับ ดังนั้นเนี่ยก็อาจจะต้องจัดกันโดยไม่มีกล้าหาญแล้วนะครับ ไปดูกันว่าชีวิตที่ไม่มีกล้าหาญจะเป็นยังไงครับ แต่ก็ยังโชคดีที่เขาเอาทีมถึกออกให้ เพราะว่าถ้าไม่เอาทีมถึกออกเนี่ย แล้วมึงแบนก้าเนี่ยใครจะไปตีทีมถึกเข้านะฮะ เพราะทีมถึกแม่งก็ใช้ก้าด้วยนะครับ พอเราแบนก้าเนี่ยก็อย่างน้อยให้มันเป็น meta ที่ไม่มีทีมถึกสักอาทิตย์ก็น่าจะดีนะครับ ประมาณนี้นะ แล้วก็ยังไงก็ฝากกดไลค์ subscribe นะฮะเจอกันใหม่กับอัปเดตหน้าแล้วกันนะ วันนี้ลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ